สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมโบรู Challenger คำถามนะครับว่าทำไมอยู่ดีๆผมมาเปิดคลิปในสภาพแบบว่าโอ้โหใกล้จะตาย <laughs> อะไรอย่างนี้นะคือก่อนหน้านั้นเนี่ยคือมาถึงปุ๊บก็เล่นไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนที่มาถึงเนี่ยเชื่อไหมผมยังไม่ตื่นผมนอนน้อยมากตอนนั้นเนี่ยผมไป Vlog ไปเล่นบอร์ดเกมกลับมาตี 3นั่นแหละมันเลยทำให้ผมเนี่ยนอนน้อยแล้วก็รู้สึกอื้อๆมึนๆตึงๆไปหมดนะครับวันนี้ก็เลยแบบเล่นสภาพแบบว่า ปอแปนิดนึงเกมแรกจะเป็นไงเนี่ยเราไปดูคลิปกันได้เลยนะครับ
อันนี้ก็จะมาเล่นสักประมาณเกมสองเกมก็พอแล้วนะ ให้หายคิดถึง ประมาณนี้
เรามาต้มด้วยไม่ต้องมาแถบสี
<laughs> เด่นเลย
ไม่ต้องใช้แถบสีใช้เสื้อ
มาอยู่ด้วยกันแล้ว
ได้เหรอ
Battle has begun. Fight!
เต็มกลางกระบาลเต็มหน้าเต็มหน้า สวยสวย เย็ดโดเหี้ย ใครเหมา เฮ้ยหน้ากล่องเลย นัดเลยไหม ได้เฉย โอ้ sorry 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 ฮะ อ๋อ ยังไงวะ
ตอนนี้เราก็อยู่ครับ
Zenzozay ครับ
อ่านว่าโซเซใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
เชื่อไหมผมอ่านเป็นอะไรโซซาย
เป็นไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหอ่านกันได้ไง
<laughs> ก็อ่านผ่านๆอ่านผ่านๆแบบเอ้ยพี่แกอ่านอะไรนะเซนโซโซอะไรโซซายหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ชื่อ บางคนอ่านเซนโซไดน่าน้อยใจกว่าอีก
<laughs> ซึ่งวันนี้ครับผมพาพี่เขาเนี่ยมาเล่นครั้งแรกเป็นไงบ้างพี่
เหนื่อยมากเมื่อยขาจากคนที่แบบไม่ได้ออกกำลังกายเลยเนี่ยแล้วแบบมาเล่นอย่างนี้นี่คือแบบเมื่อยมากเคยเล่นเมื่อ10 ปีที่แล้วมีปืนมีอะไรเป็นของตัวเองหมดแล้วก็เพิ่งจะกลับมาเล่นก็รู้ว่ารูปแบบมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยเมื่อก่อนนี่โดนตายทีโดนยิงตายทีหนึ่งก็คือกลับไปนั่งรอจุดเกิดนานมากรอบนี้นี่คือแบบโอ้โหวิ่งบูวิ่งบูวิ่งบูแต่เรามันติดเล่นแบบเก่าๆไง
ใช่ใช่ คือ อ่า
เราก็ซุ่มอยู่ด้านหลังอย่างเดียวเน้นยิงไงยิงได้หลายคิวเหมือนกัน
ได้ยอดด้วย
ใช่พวกเดียวกันเอง
<laughs> อย่าว่าเลยนะในกล้องผมก็ยิงพวกเดียวกันไปเยอะมากเหมือนกัน
อะไร อ้าวนึกว่าเป็นคนเดียว
<laughs> ไม่เขาตัดวิ่งตัดหลบหน้ากระสุนเนี่ย
อ๋อ
ก็เลยมาโดนไปปักแบบ
อันนี้ไม่อะไรแว่นเบอร์
อ๋อแว่นเบอร์แว่นเบอร์
เห็นอยู่ไกลๆนะปับปับปับเขาก็หันมามอง อ้าวทำไมไม่ออกจากสนามอ๋อโอเคสีเขียวสีเขียว
อ๋อสีเขียวสีเขียวสีเขียว
<laughs> มีปืนที่บ้านอยู่กระบอกหนึ่ง GNP เดี๋ยวต้องกลับไปทำใหม่ตอนนี้โดนป้ายยาด้วยร้าน Firefly แล้วใช่ไหม
<laughs>
ตีงบมาเรียบร้อยแล้วไม่บอกว่าเท่าไหร่เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาอวดลงช่องอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ
โอเคได้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเกมที่2เอ้ยจริงๆลุยเกม2ไม่ได้เดี๋ยวเราเพิ่งเล่นเกม2เสร็จเราเพิ่งถ่ายก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูเกมที่2
อ่า อ่า จัดไป อ่า อืม
ประมาณนี้ ไป
ลองค่อยๆแบบค่อยๆซ้อๆลองเล่นดูก่อน ไม่ต้องรีบ เพราะยังไงสนามนี้เจอง่ายอยู่แล้ว bye bye <laughs> เขียวเขียว ครับผม
Will happen now? Fight!
ระวังพี่ระวังระวังระวังไอ้ตรงนั้นมี โดนแล้วโดนแล้ว
สุดท้ายแล้วนะครับผมก็ต้องมานั่งปิดคลิปที่บ้านนะครับ เพราะว่า เหนื่อยเหนื่อยแบบสุดๆไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะครับ นอนก็น้อย ไปก็ไปซ่าอีกดีนะไม่เป็นลมตาย <laughs> ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมไว้เจอกันครั้งหน้ามาดูและสนุกเหมือนกันนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันครับผม